ง
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มเกียร์ธาตุน้ำ7ดาวนะครับ
เสื้ออะไรให้เขานั่นน่ะ ก็ใช้กับโมนั่นแหละ ก็เหลือ 7,000 กว่าบาท ฉันก็จดนี่แหละ
วันนี้ผมคิดว่าผมจะสุ่มสัก 600รูบี้นะครับ
ลงสมุดไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวมาลองดูกันก่อน
หาสมุดไม่เจอเนี่ยมันมาทำที่นอนฉันแล้วมันเอาไปไว้ไหนไม่รู้ มันก็รู้แล้วน่ะ ฟักที 2,000 1,000 2,000
รอบแรกก็ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวมาลองรอบต่อไป
เขา ฉันจะไปตัดแว่นยังไม่ได้ไปเลยปวดฟันจะไปถอนยังไม่ได้ถอนเลย ก็ไม่มี ได้มันก็ไม่มี
รอบที่2ก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวลองรอบสุดท้ายกันดู
เราก็เตือนมันนั่นแหละเตือนไอ้ยุ้ย ว่าเราก็เตือนไอ้ยุ้ยมันไอ้อย่างเงี้ยเรารู้ไม่ได้ว่าเขาหรอก แน่นอน ก็ ไม่มีรายได้โควิดใช่ไหม ก็หวานไปกับแม่คนเดียวมัน
จะเหลือครับ
ไม่ใช่ว่ามันไปเที่ยวเมื่อไหร่อ่ะมันไปทำงาน
ไม่ออกเลย ตู้เพิ่มโอกาสอี
มือไม้พองหมด
มาละ เดี๋ยวขอดูกันเพิ่มโอกาสเท่าไหร่
น้ำมูกน้ำมันอ่ะคิดดูสิว่าแม่เราลำบากไหม
ขอสุ่มสัก10ตัวก็แล้วกัน
ฉันก็พูดกับมันเมื่อวานแล้วฉันมันก็ไม่พูดอะไรมันก็นั่งไขว่ห้างกินข้าวนั่น มันกินเปล่าๆกลับมันอ่ะ เส้นแล้ว ต้มจับฉ่าย
ไม่ออก
กินเปล่าๆ คนเรา
เกลือมากครับ ไม่ออกเลย
คนเราอย่าไปคิดว่ามันจะมีเสมอไปคนเราใช่ไหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่าง
ขอมาสุ่มตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน
เงินต้องดู
ขอกบดำ2ตัว
เลย
เกลือยันกบ
ก็ส่งเงินไปอีกสิ บอกไม่มีตังค์กินเหล้าอืม อืม อยู่ไกลยังปวดหัวขนาดนี้ไปอยู่ใกล้ตาย <laughs> ตายเร็ว
สุดท้ายก็ไม่ได้ครับเกลือมาก
อืม
ผมไม่ย่อยดีกว่า
มันคือก็พูดคำเดียวอะแม่บอกว่าแม่ อะไรแกก็รู้หมดแล้ว อืม อืม
ซึ่งก็เกลือมากครับ
อืม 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 เอาน่ะเอาได้แต่ลูกมันเหมือนคนไหมเออก็แกก็รู้นี่แกก็เอาไปชิมแล้วนี่
เกลือมาก
ว่ามันเป็นยังไง ช่วยหยิบช่วยทำไหมอะไรไหมนอนกิน
ขอดูคลังเกียร์หน่อยแล้วกัน
แบมือเอาเงินอย่างเดียว อืม อืม
นี่ก่อน
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่เอานะแม่ต้องคิดให้ดีสิ่งที่ดีๆที่พ่อแม่ให้
ซึ่งคลังเกียร์ผมก็เยอะมาก
ทำไมไม่รับเอาไว้ให้มั่นคงเลี้ยงชีวิตล่ะ ทำไมถึงทิ้งอืม อืม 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 ก็มีเงินไงอืม
เดี๋ยวขอเปลี่ยนแก้คนนี้ตรงสล็อตก่อน
ไอ้สิ่งที่ดีๆหยิบยื่นให้ก็ไม่เอาส่งก็เพิ่มมาอีกคนแล้วอ่ะไอ้แป้งส่งอีกเออ <laughs> อืม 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 อื
หางานทำถามว่าแล้วมึงได้งานทำไหมยังแล้วมึงจะไปอ่ะแล้วมึงคิดสิว่าถ้าทำงานอ่ะแล้วมึงจะได้ทำตรงไหนแล้วมึงจะกลับยังไงกลับหอยังไงอย่างโน้นอย่างนี้
ขนาดเขาจบปริญญาตรียังตกงานกันเลยเนี่ยในซอยเนี่ย
ยายเวลายายคุยกับมันนะยายบอก โอ้ยแกอย่ามาเลยทางเนี้ยหางานยากจะตายหาเนี่ยไอ้จินนี่ยังตกงานเลยยายต้องพูดอย่างนั้น
อืม เออ
เนี่ยหนูมีเพื่อนจะไปอยู่กับเพื่อน
อืม
มึงไปถ้าไปอะนะหนูก็ไม่ได้ดูถูกหรอก ไปก็คือยาย ขายตัวแบบแม่
เดี๋ยวก็เหมือนพ่อมันอีก ก็อยู่อย่างนั้นอย่างบ้านไม่ต้องเช่าเนาะข้าวไม่ได้ซื้อ
นี่ยาย อยู่นี่นะเนี่ยมันก็ได้เนี่ยเดือนนึงอะ 7-8,000
อืม อืม
แล้วเรียนเราก็เรียนแค่เสาร์อาทิตย์แล้วบ้านเราก็ไม่ต้องเช่า
อืม
เราไม่มีรถเราก็เดินกลับบ้านได้เนี่ยแต่เขาติดรถกลับทำไมเขาเช่าบ้านอยู่เลยซ้ำเขาเช่าหออยู่เขายังทน
ใช่
ผักบ้าน
อืม
โอ้ยยาย โอ้ยนี่มันพูด108ครั้งคนนะ อยากจะไปอยู่กับเพื่อนว่ะนี่หอบผ้าหอบของไปหลายครั้งแล้วนะ
อืม
กระเป๋าหนูก็เก็บแม่งใส่ลังให้มันเลยบอกเออถ้ามึงนั่นกับมึงก็เอาไปเลยนะเอาไปทั้งลัง
ให้มันไปชิม
ให้ลังไปเลย เออจะได้ไม่นั่นอยากจะไปอยู่กับใครตอนนี้หนูบอกเลยยายมึงอยากไปอยู่กับใครมึงไปเลยเพราะมึงโตแล้วมึงโตแล้ว
เออ ให้เขาชิมรสชาติดู
เออมึงทำงานให้คนอื่นได้แล้วเนี่ยไปเลยมึงไม่ต้องห่วงกู
อืม
อยู่ก็บอกว่าเนี่ยอยู่ๆก็บอกก็แม่ก็ไปสิแม่ก็ไปอยู่กับอาแหม่มกับปู่สิเขาว่าอย่างนี้แล้วหนูอยู่ได้คนเดียว
มันหน้าโควิดจะเอาใครเข้าบ้านมันไม่ได้หรอกตัวเราเองเราต้องระวังด้วยอืม
หนูไม่ให้ใครเข้าทั้งนั้น
เพราะว่าตัวเราเองเรายังต้องระวังอืม
มีหลังบ้านเนี่ย มีห้องคนเดียว ไอ้นี่หนูก็เบื่อยายหนูไม่น่าจะให้มันจอดรถตั้งแต่ครั้งแรกเลยหนูเบื่อยายเบื่อ
อืม
ไอ้นี่เราก็เสียหายอะยายที่เราเลื่อนรถเลื่อนประตูไปเลื่อนประตูมา แทนที่เราจะอยู่ของเราดีๆ เวลานั้นเราก็เปิดประตูเล็กใช้แบบ